ครับ เยี่ยม อันนั้นละดีละ นี่เป็นการไล่น้ำหนักนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เด็กๆ เวลาทำงานศิลปะต้องทำด้วยความประณีตนะคะ ถ้านักเรียนเร่ง แล้วก็รีบทำเกินไปนะคะ
มันจะเละ
มันจะเละแล้วก็เกิดความไม่ สวยงาม นะเทคนิคนี้ถ้านักเรียนจะต้องไปทำพื้นผิวเรียบ วาดอะไรที่เป็นพื้นผิวเรียบๆนะคะ จะทำให้เป็นรอยขูดขีดทันทีนะคะ ถ้านักเรียนไปกดน้ำหนักมือแรงเกินไปนะคะ ดินสอก็พลิกไปพลิกมาเอานะลูก นะนี่มันเป็นการ แรงเงานั่นเองนะคะ ไล่ระดับจากเข้มไปอ่อน นะ หนูค่อยๆทำนะคะ อย่าไป speed ทำเร็วนะ ไม่ใช่วิดีโอ speed นะคะ เราจะเริ่มกดน้ำหนักไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้ นะใครที่มือหนักๆนะมาใช้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เทียบตรงนี้มันเข้มใช่ไหมตรงนี้มันจางเกินไปเราก็มาใส่น้ำหนักเพิ่มได้อีกนะคะ ก็เพิ่มให้เขา ที่สำคัญเราต้องใช้ข้อไหล่เลยหัวไหล่นะคะ หัวไหล่ข้อศอกแล้วก็ข้อมือ นะ เราก็ดูเทียบน้ำหนักแล้วว่า ให้ระบายเทาๆไปก่อนนะคะ แล้วค่อยระบายเข้มทีหลังเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ย นะคะ มันก็จะเป็นเข้มที่สุดเลยนะคะ เข้มที่สุดเลย นะ นักเรียนก็ค่อยใส่ น้ำหนักเข้ม เห็นไหมคุณครูจะค่อยๆขีดค่อยๆขีดไปนะคะ แต่เราก็ต้องดูแล้วนะว่า มัน ควรจะกดน้ำหนักขนาดไหนนะคะ สายตาเราต้องมองละ แล้วก็ประเมินว่า น้ำหนักมือเราเมื่อกี้เรากดขนาดไหน นะมันก็จะเข้มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลงทับได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าการทำให้มัน เบาๆไว้ก่อนนะ อย่าไปกดน้ำหนักเข้มมาก ก็ทำให้เต็มตรงนี้เลยนะคะ นักเรียนก็ทำให้เต็มส่วนนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับ EP 3 นะจ๊ะ